ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก แอดออนนะครับ จำชื่อแอดออนไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียแปลกๆเนาะ ดูนะทุกคนผมตอนแรกผมก็ไม่ได้อะไรกับมันมากหรอกเอาทุกคนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ ช่วยกดไลค์ Subscribe ผมหน่อยนะครับผมขอแค่นี้ละ ผมขอแค่นี้นะครับถ้า ช่วยทำให้ผมก็ไปดูกันเลยนะมาเดี๋ยวผมพาไปให้ดู นี่ครับมันคือแอดออนอะไรไม่รู้ จะไม่ได้ เนี่ย ถือมีด มันเป็นเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีครับ ถ้าเล่นในแมปเอาชีวิตรอดก็ครับง่ายเลย สำหรับคนที่เอาชีวิตรอดเก่งเนาะ ไม่ใช่เพชรเลยนะครับทุกคน กดค้างไว้ที่ตัวดาบ ไม่ใช่ตัวดาบสิตัวผมตัวละครหรือว่าอะไรก็ได้แบบหน้าจอโทรศัพท์อะครับ กดไว้ เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่โอเคได้แล้วครับ และนี่คือพลังพิเศษกดย่อครับ กดค้างไว้ที่หน้าจอครับ ทุกคนก็คิดว่ามันไม่ได้พิเศษอะไรตรงไหนก็แค่เอฟเฟกต์ใช่ไหมครับ โอเคเป็นหนึ่งก่อน เดี๋ยวผมจะให้ ดูกันเยอะๆหน่อยครับผมอุตส่าห์แจกนะเนี่ย แอดออนดีเลย ซอมบี้นี่คือเอ็กช็อตนี่คือไก่ครับจะติดพิษรัวๆเลยนะครับ ถ้าโดนซอมบี้ก็จะติดพิษรัวๆนะไม่ใช่มีแค่ท่าเดียวด้วยนะครับ กระต่ายมา drop แถวนี้ได้ยังไงครับ เอามาหิตมาก กดย่อครับ โอเคนี่น่าจะเป็นท่าไหม ไม่รู้ท่าอะไร อ๋อนี่ครับนี่ก็เป็นท่าใหม่ ไม่รู้มันใช้สำหรับอะไรนะครับ ท่านี้ เอา ผมไม่ได้จะขี่ม้าโธ่ ใครเขาจะไปขี่ม้าวะ เอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อท่านี้กดค้างไว้เพื่อทำให้สตาร์ทมาครับทุกคน มันก็จะระเบิด เอาให้มันตายไปเลยครับ ผมซาดิสแล้วครับไปดีกว่าครับ เอาตายสองตัว สวัสดีเจ้าแกะ มีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหม เอ้าแทงไม่เข้า ไม่รู้ผมใช้ผิดวิธีนะครับทุกคน ใครโทรมาขออนุญาตวางก่อนนะครับ ไปตายซะ ก็จะกระตุกหน่อยนะครับจะมีคนโทรมา เพราะว่านี่มันอัดคลิปครับไม่ใช่เครื่อง ขอแค่ผมขอแบบ subscribe ให้ถึง100ก็พอครับผมพอใจแล้ว แล้วก็คุณดูคลิปให้จบ ผมก็พอใจแล้วก็ไลค์ผมก็พอใจแค่นี้ผมก็พอใจแล้ว ไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้นะถ้าไม่ชอบแล้วแต่เลย ทำไมมันไม่โดนแกะวะ เฮ้ยแกะมันตะครับ โอเคโดนสักที ราชาโปร เฮ้ยเห็นหมู่บ้านวะอยากสั่งสอนหมู่บ้านว่าแถวนี้ใครใหญ่นะ อ่ะไป ก็มาดิครับชาวบ้าน คิดว่าคุณเฟี้ยวมากหรอคุณยืนนิ่งๆแล้วคุณเฟี้ยวมากหรอวะ โกเลมก็เหมือนกัน อ๋อทุกคน มันไม่เทพใช่ไหมครับถ้าไม่เอา survival ถ้าไม่เอาชีวิตรอดมันไม่เท่ใช่ไหม ได้ก็มาดิครับ โกเลมเอง มันก็ไม่รู้ด้วยนะว่าผมทำมัน แปลกมาก เพราะว่ามันคือพลังครับ เห็นไหมมันไม่รู้เลย ยกเว้นผมจะไปตีมันนะเนี่ยดีมากเลยมอส โอ้โหอะไรเนี่ย ท่าอะไร โอ้โหมันก็เจ็บเหมือนกันนะ ท่านี้ โอ้ท่าแปลกๆทั้งนั้นนะครับทุกคน มันไม่รู้ว่าครับว่าผมตีบอกแล้วมันดีมอดนี้แต่ซอมบี้มันจะตีพวกเรานะ แต่มันไม่รู้ว่าเราตีแต่ว่ามันจะตีพวกเราปกติซอมบี้มันก็ต้องตีแล้วไม่ใช่หรอคนอะ โกเลมมันถึกจริงๆครับทุกคน จะถึกไปถึงไหนเจ้าโกเลม บางทีมันก็จะกลับมาอันเดิมนะนี่ไงอันนี้ดีสุดละ มันเยอะครับทุกคน เดี๋ยวมันก็ตายครับ ให้มันตายอย่างนี้แหละ มันก็ต้องตาย ตีไม่ได้สิครับ โกเลมมันถึกนะครับเข้าใจผมด้วย นี่ไงครับเรามีเหล็กแล้ว แต่เราไม่ได้ต้องการแค่นี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ อย่างแรกคือต้องเป็นโหมดนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสอนครับ ทุกคนก็ต้องมีโต๊ะครับ แล้วก็มีดาบไอรอน ทุกคน ตั้งโต๊ะครับ ตั้งตรงนี้ ตั้งดาบไอรอน เอาไอรอนสองแท่งมาวางนี้ ก็จะได้มันมาแล้ว ทุกคน วิธีใช้ผมก็สอนตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่าใช้ยังไง ช่วยไปดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้ล่างคลิปกับลิงก์แอดออนนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย